เอิร์ธ เอิร์ธ จากัว ก้อง จูเนียร์ เนง
ไม่มีของคนมั้งเหรอ
โด โด ท็อปวิศวะ เฟิร์ส
ปลาดุก
แดง
ก้างมันติดคอไหมอะ
เอม ซีโน่
ไปเปลี่ยน
เอ
แกไม่มีตับอะไรพวกนี้เหรอ
โจเอกชัย โจเอกชัย ลีโอ
นะ
สีน้อย สีน้อย
เนตต่อแถว
ปีใหม่
สวัสดีครับ
ปีใหม่ ก้านตอง สาลาย
แจกอาหารหมา
สาลาย ปอน เต้ยจุมพล โนต้นตะการ เงียบกันเลยไม่ได้ยิน โนต้นตะการ
เลิศ
ม้า เดอะเบส หนูน้อย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะฮะ
จีมอภิชัย อาธนากร
แชร์เร็วแชร์เร็ว เมื่อวานไม่ได้ไลฟ์คิดถึงมาก
โอเอ ก๊อต เกอร์วีรพันธ์ อาร์ต อาร์ต บาสเอกลักษณ์ บาสเอกลักษณ์ แน็กทิวากร แบงค์สุภกร ต้านันทวี นิกอนุรักษ์
ลูกน้องครูเอกเยอะมาก
บิ๊กกฤษฎากร
<laughs> ลูกน้องครูเอกฮะ
ไอซ์วัชพล
นี่ยิ่งตัวสีตัวสีน้ำตาลตัวแดงนี่คือ
อาร์ติส
บริการเลย
อาร์มพรปวิ
ไปไหนไปด้วย
เสกวุฒิชัย กอไผ่
Good morning สวัสดีครับครูอย่าว่าเมื่อวานเลยครูไม่ได้ไลฟ์หลายวันเลยค่ะ
บอยธิวากร เอกไตรภพ ซีธราทิพย์
<laughs> เฮ้ยวันก่อนไลฟ์อยู่นะ วันก่อนไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์ช่วง เออได้ไลฟ์ป่ะวันก่อน
ข้าวเจ้า
วันก่อนไม่ได้ไลฟ์
โจนนทพัฒน์
เมื่อวานของเมื่อวันก่อนไลฟ์ครับ
เป่าเปียว ลูกหมู
เออสองวัน
ก้าวนาวิน
แม่แชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับ
ทีพัฒนพงศ์
แชร์ดูทุกคนแชร์แชร์แชร์เผื่อพี่ๆแม่ๆบางท่าน
เอติ
คิดว่าผมไม่ได้ไลฟ์วันนี้
ต้นตาล
จริงๆวันนี้เป็นครูต้องเข้านะครับแต่ทีนี้ครูต้องเขาแจ้งเมื่อคืน
ทองเกรียงไกร เติ้ลนวพล
นะครับบอกว่าครูต้องไม่ได้เข้าเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ทางครูเอกกับผมเนี่ยรีบเคลียร์งานกันก่อนแล้วเดี๋ยวครูต้องจะเข้าทีวันที่สามสิบเพราะว่า
นิตีพงศิริ อะตอม แม็กวายุ
วันที่สามสิบ จนถึงต้นเดือน
ต้นน้
ต้นเดือนกันยาเนี่ยผมต้องลงไปเคลียร์งานที่กรุงเทพนะครับช่วงนั้นก็จะจะว่างครูต้องก็จะเข้ามาช่วงนั้นแทน นะครับ
ำ บีบีจินภัทร
ไม่เห็นอะไรสองวันเหงาเลย
ชีต้า
<laughs> ขอ
โดนัท
ขอโทษครับ เหงาเหมือนกันนะเพราะว่าสองวันที่ไม่ได้ไลฟ์อ่ะเพราะว่า
จานิชาพัฒน์ จันจันจิรา
อ่าครูต้องเข้านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเซตบีอยู่กับผมการที่จะไลฟ์ก็
โทนี่ ลัดดา ปากัญญารัตน์ อาภาพร
ติดเพลงอีก อาจารย์ดนตรีซ้อมเพลงบ้างครูต้องเปิดเพลงบ้างผมก็ต้องปิด
เนสิทธิกร ลักกี้
ปิดไมค์นะฮะมันไม่จอยในการไลฟ์สด
บัว
แชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับ รอครูทุกวัน
บีบีกนกวัน
สวัสดีพี่ส้มครับผม
บอล ไอคิว ไอคิว น้ำเพชร พรมณีรัตน์ บีบุษกร ต้นหลิว แนนจันทิรา นิ่มพัชริน โนเกีย เกต นุชากร โม
ล่าสุดนั่งดมยาดมเรายังไม่ทำอะไรเลย
ใบเฟิร์น น้ำนน นาเดีย อู ปลายฟ้า ชะเอม ฟาริ เมล
ส่งกำลังใจให้ครูกับน้องๆเช้านี้ครับขอบคุณพี่ส้มมากๆครับส่งดาวให้ยี่สิบดวง
หมิว หมูหวาน ป๊อปชนทิชา
พี่ส้มสายเปย์เปย์ดาวให้ทุกไลฟ์เลยขอบคุณมากครับพี่ส้มขอบพระคุณมากๆครับ
สไปซ์ ลูกปัด ลูกปัด
ดูแลสุขภาพนะครับครูหนูคิดถึงนะ
พิซซ่า
ขอบคุณโนรามากมากครับเดี๋ยวก็จะได้ลงกรุงเทพแล้วแหละ ต้นเดือน
แป้ง สายลุง
ท่านี้ดู หนึ่งสอง ฮะ ไม่มีเออ สวยแน่เลย มันเป็นพุ่มเป็นพุ่มอ่ะ เอา คือบ่คือกัน เหรอ สบายเลย เดี๋ยวก็หลุดค่ะ ขอบคุณครับ อ่ะเช็คชื่อเสร็จแล้วนะครับ มาเตรียมวอร์มครับ
มาเร็วครับขอสามอย่างเดี๋ยวขึ้นเวทีเคลียร์ที่ลานครับ
ครูครับ ทุกคนลบไลน์ ไม่สบาย ตัวร้อนแล้ว ปวดตัวครับ
อ่าอ่ากินยายัง
กินแล้วครับ
ได้ยังยา